สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร X.Borg นะครับในตำแหน่งของ อี เอ็กซ์ พี Lane นั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง X.Borg ได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทาง X.Borg นะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปดูคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง X.Borg ได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครตัวแรกนะครับที่สามารถแก้ทาง X.Borg ได้นะครับนั่นคือลูน็อกนะเพราะว่าตัวละครลูน็อกนะครับก็เป็นตัวละครที่มี damage รุนแรงนะครับผมสามารถทำลายกรอบ passive ของ X.Borg ได้ค่อนข้างเร็วนะแถมยังมี skill นะครับที่สามารถเอาไว้หลบ ulti ของ X.Borg ได้อีกด้วยนะต้องบอกเลยว่าถ้าลูน็อก skill ยังไม่หมดนะครับการที่ X.Borg จะปิดลูน็อกได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทาง X.Borg ได้นะครับนั่นคือหวานหวานนะเพราะตัวละครหวานหวานเนี่ยเป็นตัวละครที่เคลื่อนที่ค่อนข้างเร็วนะครับทำให้ X.Borg เนี่ยใช้ skill โดนได้ยากนะครับรวมถึง ulti ของ X.Borg ด้วยนะครับแถมหวานหวานนะครับก็ยังมี ulti นะครับที่ถ้าใช้ดีๆแล้วเนี่ยสามารถหลบ skill ของ X.Borg ได้เลยนะแต่จังหวะมันก็ต้องเป๊ะนิดนึงนะครับและด้วยความที่ตัวละครหวานหวานเคลื่อนที่เร็วนะครับก็ทำให้ X.Borg นะครับจะทำ damage ใส่หวานหวานโดนสักทีนึงเนี่ยอาจจะต้องมี flick ก่อนนะครับถึงจะทำ damage ใส่หวานหวานได้นะซึ่งเป็นอะไรที่เหนื่อยมากเลยนะครับทำให้ X.Borg เนี่ยจะไล่ตามหวานหวานนะครับก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างลำบากนะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง X.Borg ได้นะครับและต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่ไว้ป้องกัน X.Borg นะครับไอเทมที่ไว้ป้องกันชิ้นแรกนะเกราะโบราณเกราะสนธยา และต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่ไว้แก้ทาง X.Borg นะครับไอเทมที่ไว้แก้ทางชิ้นแรกนะง้าวทะเลคลั่งโล่ผู้พิทักษ์คาถาแห่งเปลวไฟก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง X.Borg ได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทาง X.Borg นะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นโอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมเห็นคนอื่นเขาได้ skin นี้กันสักพักหนึ่งแล้วนะแต่ผมเนี่ยเพิ่งมาได้นะครับยังดีนะที่ได้ดีกว่าปล่อยผ่านไปครับไม่ได้ทำ quest นะ ตอนนี้เรายืนชนกับซีซี่นะครับต้นเกมเราไม่ค่อยกลัวซีซี่นะครับแต่ถ้า skill หนึ่งไม่โดนซีซี่แล้วเขาหลบได้นี่ก็เราน่าจะเจ็บเองนะ roam เขาเป็นบีลิลิกนะครับ ซีซีแน่นๆนี่เราก็ไม่ได้กลัวขนาดนั้นนะเพราะว่าเรามี ulti ที่ต้านทานซีซีนะครับเน้นเป็นทำลายหรือว่าป่วนแนวหลังเขานะครับทำให้แนวหลังเขาเนี่ยจ่าย skill หรือว่าทำ damage ได้ยากขึ้นนะครับแต่ถ้าเราปิดเขาได้เนี่ยก็ยิ่งดีเลยนะครับซีซี่เขาน่าจะมาก่อนแล้วนะครับ และโผล่มาแล้วครับ ยังไงต้นเกมก็ต้องเคลียร์ creep ก่อนนะ เราตัดปูเขาเลยก็ได้นะเพราะว่าถ้ามี fight กันเนี่ยเราได้เปรียบนะครับแต่ซีซี่เหมือนจะไม่ค่อยกลัวเราเลยนะ ต่อเลือดฟรีนะครับเราก็เพิ่มเลือดขึ้นมาได้นะ แล้วเหมือนเขายังจะเอาปูตัวนี้ฮะ เราได้ปูนะ แต่เขาเจ็บด้วยกดฟื้นฟูแล้วด้วยครับ ต่อยาวๆนะแต่เราก็ต้องคอยมองแมปด้วยนะว่าป่าเขาจบเลนเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเราบวกเพลินเนี่ยมีสิทธิ์โดนป่าเขาปิดได้นะครับ ลาเราลงมาถึงเลนล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเช็คซะหน่อยนะว่ามีใครลงมาหรือเปล่านะ อ่าแล้วเจอช้างเอ๋อครับมีสิทธิ์ที่เจอป่าเขาเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าแอบอยู่พุ่มไหนนะครับ
火力を上げるぞ。
เจริโทไปก่อนนะ อ้าวแล้วป่าเขามาดักแว็กซาน่านะครับ ยังไม่ได้นะ ฟิกตามครับ โอ้โหแต่เหมือนจะไม่ทันนะผมฟิกช้าไปครับ ดักได้ไหมลานเพื่อน โอเคครับเขาไม่กลับมานะและแดดออกไปอย่างสวยงามครับจับไม่ทันแล้วอะไรอย่างนี้ แต่จริงจอยมันก็จับค่อนข้างยากนะครับ แต่เขาเลือกที่จะไม่กลับมาทางเราด้วยนะ
他の奴らの
จะตัดบัฟนะแต่ไม่มีนะครับเดี๋ยวผมรีบเลเวลสี่นะเต่าเกิดพอดีครับ
ああ、俺が焼いたやつの燃え
เดี๋ยวผมเร่งจังหวะนะให้เขาเล่นเลยครับ
悪を焼き尽くしてやる。
จอยต้องเปิดนะไม่เปิดก็เจ็บนะครับ ได้เต่าไหมเพื่อน อยู่ตรงนี้กันเยอะนะ สวยครับแล้วเพื่อนเราได้เต่านะ ต้องบอกว่าเกือบตายฟรีแล้วนะครับ ต่างเออไปเลนกลางนะมีสิทธิ์ขึ้นเลนบนเหมือนกันครับถ้าเขาเคลียร์ creep เสร็จนะ แบ็กซาน่ามาเคลียร์ล่างให้เรานะงั้นเราก็ไปเคลียร์ creep เลนกลางให้เขานะครับ
しちまうぞ。
นี้ระวังเลนบนไว้นะเพราะว่าป่าเขาหายไปแล้วนะครับ ต่างเออขึ้นไปเลนบนแล้วนะ ส่วนซีซี่หายครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปดูกลางก่อนนะเผื่อว่าเจอซีซี่นะครับ และยังไม่เห็นนะไม่รู้ว่าไปไหนเหมือนกันครับหรือไม่ก็เอาปูอยู่ที่เลนล่างเหมือนเดิมนะ ซีซี่ยังอยู่ล่างครับ
サイボーグの体
แต่ลานได้ไหม อือหือไม่ได้ จอยจะปิดหลังแล้วเพื่อน ปิดตามครับรอบนี้ต้องได้นะ โอ้โหโดนยุยุ สวยครับได้สาม ขึ้นมานี่ถือว่าคุ้มแล้วนะซีซี่ก็น่ายังตีป้อมไม่แตกนะครับ เราน่าจะกลับไปทันนะ ไลลาเราตังนำครับ แต่เต่าก็จะเกิดนะครับ เมื่อกี้เหมือนเห็นว่าจอยเขาอยู่แถวแถวบับม่วงนะน่าจะเอาบับม่วงก่อนแล้วค่อยมาเต่านะครับ เดี๋ยวเราเดินไปโซนให้นะ เจอซีซี่ครับซีซี่ก็โซนดักเราเหมือนกันครับ อ่าแล้วจ่าย ulti แล้วครับ ไม่ต้องไปครับสองคน
悪を焼き尽く
ต้องเอาซีซี่ก่อนครับ จอยเขาหลุดระยะไปแล้วนะ
Ally has been slain.
และเยอะ โอ้โหเราโดน passive เบลิกรัวๆครับ
Slain.
เมื่อกี้แว็กเราเลือด low นะก็เลยต้องรีบกลับนะครับ แต่ถ้าแว็กเราเลือดเต็มๆเนี่ยน่าจะพอได้นะเมื่อกี้เพราะว่าเขาเจ็บกันหมดแล้วนะครับ
The turtle.
เมื่อกี้จอยเหมือนจะมาล้านะแต่เรายังได้นะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเติมเพื่อนต่อนะ อาซีซีเขายังอยู่เลนล่างอยู่นี่เราได้เปรียบนะครับ แต่คงต้องขึ้นมานะ อ้าวแล้วอยู่เลนบนกันสี่ จอยลงมาไหม โอเคครับจอยไม่ลงมานะป้อมกลางยาวครับ
Has been slain.
เพื่อระวังนะผมเอาป้อมกลางก่อนนะครับ ถ้าได้มานี่คือเล่นง่ายขึ้นเยอะนะ
Your team destroyed.
แต่เราได้ป้อมกลางด้วยไง จะคลิปอีกเวฟหนึ่งครับเพราะว่าไปล่างไม่น่าทันแล้วนะ ต้องทิ้งล่างให้ซีซี่นะครับ ได้เหมือนช้างเอ๋อจะโลฮะถ้ายังไม่กลับผมว่าผมน่าจะเติมได้นะ เล่นต่อไหมเพื่อน ถ้าต่อได้นี่สวยเลยนะ และไลลาเราโดนนะครับต่อไม่ไหวแล้วฮะอย่างนี้ แบ็กซน่าก็มานาเหลือน้อยแล้วนะยังไงก็ต้องกลับครับ เอาแล้วซีซี่มาอีกโอ้โหอันตีด้วยต้องจ่ายฟิกนะ เหมือนเขาจะไม่เข้าแล้วนะ แล้วเราได้เกาะพอดีครับ น่าจะไม่ต้องกลับบ้านนะ
おい、火がついてるぞ。
เต่าใกล้เกิดครับ ซีซี่ไปล่างฉางเอ๋อล่างจอยล่างโอ้โหล่างสาม น่าจะไปโซนเต่ากันครับ และเหมือนจอยจะอยู่พุ่มหน้าเรานะ พุ่มตรงบับม่วงนะครับ
火事にしちまうぞ。
ไมโนทอร์ไปเช็ค และเจอครับ เราต่อเขาก่อนก็ได้นะเพราะว่าเราเราตีเต่าอยู่นะครับ เบลิกกำลังมาครับ
An ally has slain the turtle.
เบลิกจ่าย ulti ไปแล้วครับเราก็เข้าแนวหลังเลยนะถ้างั้น มียะ low ครับซีซี่ก็ low เหมือนกันนะ น่าจะได้สักคนหนึ่งนะตรงนี้ ไปครับมียะไปก่อนเลยนะ เอาแล้วเพิ่งวอดใครเมื่อกี้ อุ้ยเกือบโดนยิง ถอยครับเมื่อกี้ผมพยายามหลบ skill หนึ่งชางอือนะ ถ้าโดนมาทีนี่เสียก่อเกิดแน่นอนครับ
このサイボーグの体
คือเราก็ห่วงก่อเกิดนะไม่อยากให้เสียก่อเกิดเร็วนะครับ โอ้โหซีซี่มาอีก ผมจ่ายตีออกเลยครับ ซีซี่เหมือนจะไม่ตามนะน่าจะไม่มี ulti ครับ
他の奴らの苦しみなんて
ลาสลอดตังเยอะสุดครับ
してやる。
ตอนนี้ผมเคลียร์ creep อยู่นะอย่าเพิ่งบวกกันนะครับ บนสามครับ
城を焼き尽く
กลางหนึ่งนะจอยยังไม่เห็นครับ
になるまでな。
และเอาซีซี่เลยเหรอเพื่อนลาเราเปิดไปแล้วครับและเจอจอยแล้วจะล้วงแว็กนะ
炎で包んでやる。
เอาแล้วแนวหลังอย่างนั้นครับโล่งจัดเอามียะเลยครับไล่เลยนะ เอาจอยมาพอดีครับ อย่างนี้ต้องครบแล้วนะเขาตายกันสี่คนครับขาดช้างอือตัวเดียว แล้วหลอดก็จะเกิดด้วยนะครับเอาหลอดเลยก็ได้นะถ้างั้น ไหนๆเขาก็ตายห้าแล้วนะครับจังหวะพอดีเลยนะ อย่างนี้ได้หลอดชัวร์ครับ รอหลอดตัวนี้ครับเพราะว่าเขาเกิดกันหมดแล้วนะถ้าไม่งั้นก็ต้องอีกไฟล์หนึ่งนะครับ แต่เราดักรอเลยครับหรือว่าจะมีคนเข้าป่านะ
ああ、俺が
และเหมือนไลลาจะโดนครับ คลิกเปิดเลยครับ เบลิกอันติมาครับไม่เป็นไรนะ
熱すぎたか。
โดนซีซี่เชื่อมนะ หลอดมาเลนบนครับ คลิปกลางก็มีนะ จอยอยู่ buff ส้มเขายังจะเอา buff อีกนะจอยโดนขนาดนี้แล้วครับยังไม่กลับบ้านนะ creep เลนกลางเราหมดแล้วครับยังไงก็ต้องรอหลอดนะ อ้าวแล้วเจอมิยานึกว่ากลับไปแล้ว หลุดมาอยู่ตรงนี้เฉย เขาเสียมิยาไปแล้วนะครับ เอาละครับสี่ห้า ตีป้อมได้ไหม ไมโนทอร์เราไปเปิดให้ข้างในครับ ผมก็เล่นมากไม่ได้นะ เลือดโลจัด ได้แค่พอไล่ครับ โอ้โหจอยมาอีก และเลือกเอาไลลาครับ เราต้องเพิ่มเลือดก่อนนะครับ ลาเราอยู่เลนล่างนะ ได้ป้อมหรือเปล่าเพื่อนโอ้โหแล้วเหมือนจะเล่นด้วยครับ โซโล่นะลาน โอ้โหได้ช่างเอ๋อ ต่อไหมหรือไง โอ้โหโดนซีซีไปก่อนครับบะม่วงเขาใกล้เกิดครับ เดี๋ยวเราไปดูซะหน่อยนะถ้ามีประเด็นนี่เราเตรียมอันตีออกมาเลยครับ และเบลิกมาพร้อมจอยเลยนะ เบลิกใช้ ulti ไปแล้วครับ จอยไล่ยากนะมาไล่ข้างหน้าดีกว่า จอยเนียนหรือเปล่าเพื่อน จอยแดดออกไปแล้วครับ แต่ตรงเราเยอะนะมีสามคนครับตรงนี้ เล่นเลยหรือเปล่า เราต่อเลือดเขาได้เรื่อยๆครับ ซีซี่ ulti เชื่อมาครับ ปิดซีซี่ก่อนนะ ไล่ฉางเอ๋อต่อครับ
Has been slain.
แล้วผม flick ติดได้ยังไงเมื่อกี้โอ้โหไม่น่าเลยกดได้ฉางเอ๋อด้วยครับบวกกับเสีย flick ฟรีด้วยนะ แต่เขาเสียกันสองคนครับน่าจะมีโอกาสจบบ้านได้นะครับ แต่ลานหามิยะครับมิยะ ulti ออกไปนะ รอคีปมาอย่างเดียวครับ ซีซี่เขาใกล้เกิดแล้วนะเบลิกก็เหมือนกันครับ อ้าวแล้วโดนมียะอย่างนี้ก็เกิดมาพอดีครับ ถือว่าได้ save ไปในตัว ต้องบอกว่าเรามีหลายชีวิตนะเพื่อน
Killing spree. An enemy has been slain.
สวยครับ จบได้แล้วครับอย่างนี้ แต่ตานี้ต้องบอกว่าเราเข้าถึงแนวหลังเขาได้ค่อนข้างสบายนะด้วยความที่เราเป็นตัว X.Borg ด้วยนะครับทำลายหรือว่าป่วนแนวหลังเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับทำให้ตัว damage เขาเนี่ยเล่นค่อนข้างยากนะ แล้วก็การที่เราเอา flick มานะครับก็ทำให้เราพอที่จะเข้าถึงตัวละครไวๆได้นะเช่นจอยหรือว่าถ้ามียะล่องหนออกไปนะครับถ้าไม่นับว่าผม flick พลาดเมื่อกี้นะต้องบอกว่า flick พลาดบ่อยนะช่วงนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะตอนนี้ค่าเจ็ดนะครับตายสองแล้วก็ assist สิบเอ็ดนะ ทำ damage ไป เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับตีป้อมไป สามพันแปดร้อย นะแทงไป เก้าหมื่นสี่พัน ครับแล้วก็เข้าร่วม fight หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.